วันนี้เอาภาพบรรยากาศงานแต่งน้องจอยน้องเบียร์มาฝากกันค่ะ
ถึงบ้านเขาแล้วนะไปตรงนี้ให้เจ้าบ่าวทำขอสักที เดี๋ยวสักทีตรงนี้เลยเหรอ
อะไรกว่านี้แรงกว่านี้
ของขวัญของชำร่วยที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะบริเวณด้านหน้าด้วยนะคะ โอ้โหรู้สึกว่าเจ้าบ่าวจะเจอด่านลอยด้วยนะเจ้าบ่าวนะ ได้
โอเคสวยครับ
ก็จะเดินทางถึงบริเวณหน้างานนะคะให้กับคู่บ่าวสาว
โอเคค่อยๆสวมนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะพ่อหวงค่ะเชิญค่ะ
Mini heart หน่อย mini heart นิดนึงหนึ่งสองสาม โอเคสองสาม
เฮ้ยแกงส้มน่ากินมากเลยอ่ะ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวก่อนซ้อมสักเดือนหนึ่งแล้วมาเต้นกัน อ่าตอนนั้นคงไอ้นี่หมดนะ
ใช่อย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม เอาเอาเอา
ตาไปตา
เอาโบโบ ต้องโอ้ต้องมาอีกที
สาวเอามา แตงแตงแตงแล้วก็จะล้ม แต่อะไรเบ้
โอ้โหแบบในห้อง อุ้ยต้องดึงต้อง เอ็นดูอ่ะ
เราทักไปคุยกับเขาว่า
อ๋อส่ง
กิฟกิฟ
ขอแรกกว่านี้อีกนิดนึง
รักเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีนึงครับไม่ไม่ทัน
จะได้ไม่ผ่านกัน
จะเป็นคู่นี้หรือเปล่า
หรือคู่นี้ หรือคู่ไหน
อุ้ยเหมือนจะเป็นของใครไม่รู้
ตึงๆอยู่ของเธอ
ห้าคน
สองสาม ยืนยืนยืนไว้เอามาหน่อยอ่าโอเคชี้ชี้อ่าทุกคนชี้หน่อยครับ
อุ้ยปีหน้าต้องไปราชบุรีเหรอเนี่ย
ต้องไปสวนผึ้งเหรอ
นั่นแหละเขาเรียกว่าราศีว่าที่เจ้าสาวจับ
เออจริงๆนะ
จริง เหมือนเจ้าสาวเลยอ่ะ สวยมาก
นะคะอวยพรให้กับ คู่บ่าวสาว ค่ะ
ก็ขอให้น้องจอยนะคะ แล้วก็น้องเบียร์นะคะ มีความสุขแล้วก็ ครองรักกันไปตลอด ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ได้ดอกไม้ก็ไม่ต้องแต่ง
คนนะคะที่มาในวันนี้วันนี้ซึ้งใจมากๆเลย การเดินทางก็คือยากลำบากฝนก็ตกคือแบบ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ